ดูครับร้อนข่าวครับร้อนมายันหน้าเลยครับผมกาบสวัสดีครับกาบสวัสดีคนที่รักรถทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมมีโอกาสนะครับมาแนะนําครับผลิตภัณฑ์นะครับของแบรนด์แคร์นะครับตัวนี้นะครับเป็นการ์ดโพสติ้งนะเป็นน้ํายาผลิตภัณฑ์เคลือบสีที่คุณภาพสูงนะครับสําหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยนะครับเคลือบสีรถทั้งละหมื่นสองหมื่นหรือยังไม่เคยเคลือบแก้วก็คิั้นมาขออนุญาตแนะนําเป็นตัวนี้เลยใช้งานที่บ้านได้นะครับอยู่คอนโดใช้ได้นะครับผมเขาง่ายๆเลยครับ ใช้ได้กับรถลุ่แต่วันนี้ครับนี่ครับผมมาเคลือบเจ้ากระทินดูให้ดูครับตัวนี้เป็นละมบูทีดี้นะครับการใช้งานนะครับจะบอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานง่ายมากนะครับผมใช้งานง่ายมากเดี๋ยวมาดูการครับรีวิวสั้นๆให้ลูกค้าได้ดูแล้วจะติดใจครับตัวนี้ครับจะแบ่งทิ้งให้ถึก่อนเลยครับนี่ครับลูกค้าจะได้เห็นนะครับเปรียบเทียบให้ดูว่าฝั่งนึงเคลือบกับไม่ได้เคลือบเป็นแตกต่างกันนะครับหลังจากนั้นนะครับสำหรับใครที่สั่งไปเราจะใช้งานเองง่ายๆครับ ปัดฝุ่นออกนะครับพอปัดฝุ่นออกเสร็จนะครับลูกค้าฉีดเลยนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ครับผมสามารถเคลือบกระจกช่วงหน้าฝนโคมไฟได้ด้วยนะครับโคมไฟเป็นตัวกันเหลืองแล้วกระจกเนี่ยลูกค้าปกติเราไปจ้างเขาเคลือบน้งยางชื้นกระจกเที่ยวหนึ่งหกเจ็ดร้อยอันนี้ไม่ต้องครับผลิตภัณฑ์ตัวเดียวครับเคลือบได้หมดเลยเคมีเคลื่อนนำเข้าจากยูเอเอครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยคุณภาพแน่นอนครับ หลังจากนั้นครับห้าครับผมเช็ดเลยนะครับจะวนเหมือนก้นหอยก็ได้ครับนี่ครับง่ายๆครับเช็ดเหมือนเช็ดโต๊ะเช็ดไม้ทั่วไปธรรมดาครับใช้ได้หมดนะผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้ครับแม้กระทั่งเด็กยังใช้ได้เลยนะเพราะว่าไม่มีอะไรมากครับแค่ฉีดแล้วก็เช็ดสิ่งที่ผมสัมผัสได้เลยอันดับแรกคือจะลื่นมันจะลื่นขึ้นมาทีนะครับความลื่นมันมีข้อดีตรงไหนตรงที่ว่าเวลาลูกค้าวิ่งรถนอกบ้านนะครับไปเจอสะเก็ดหินเม็ดก่อนเม็ดทรายกระเด็นใส่ออกต่างจังหวัดเนี่ยปกตินะครับถ้าโดนสะเก็ดหินนีี้่ Onents, ot, นี่ครับนี่ครับดูครับดูนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับไม่เป็นรอยครับไม่เป็นรอยครับหรือว่าลูกค้านะครับมีน้องหมาน้องแมวครับเลี้ยงเลี้ยงที่บ้านแล้วขึ้นตะกุยหน้าฝาตัวนี้เป็นตัวป้องกันนะครับผมยังไม่พอนะครับลูกค้าสําหรับลูกค้าเครือบไว้เ็จบางคนนะครับผมจอดรถตากแดดตากฝนนะครับจะเจอข้อข้าขี้นกยางไม้หล่นใส่อันนี้เป็นน้ํานะครับดูนะครับผมให้ดูก่อนเลยว่าก้อนน้ำจะเป็นแบบไหนครับเห็นไหมครับ นี่คือฝั่งที่เคลือบนะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้เคลือบนะครับเดี๋ยวผมจะแกะนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะลอกมาแล้วครับนี่ครับฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้เคลือบนะครับดูนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับแตกต่างกันชัดเจนครับเห็นไหมครับอีกฝั่งหนึ่งนี่ตุ่มหมอกครับนี่ครับเป็นม่านน้ำครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับส่วนฝั่งนี้นะครับที่ขี้นกมันหล่นใส่เนี่ยมันจะไม่เกาะไม่ซึมเห็นไหมมันเริ่มไหลออกนลครับคุณภาพขนาดไหนครับนี่ครับ แล้วเคลือบไว้เสร็จนะครับลูกค้าสามเดือนลงครั้งแต่สำหรับใครที่รักรถลงทุกครั้งหลังล้างรถได้ยินดีเดี๋ยวผมล้างให้ดูนี่ครับเคลือบไว้เสร็จแล้วล้างก็จะเป็นไงครับดูนะครับดูนะครับเห็นไหมครับก้อนน้ายังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับเราเคลือบเที่ยวหนึ่งแล้วคุณภาพมันเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมครับก้อนคมดิบเลยเหมือนอยู่บนใบบัวใบบอลนะครับไม่ต้องไปหาเคลือบสีตัวไหนแล้วตัวนี้ตัวเดียวจกเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูนะครับผมนี่ครับอันนี้โดนน้ำหนักยนับ ดูนะครับดูฝงที่เคลือบนะครับน้ำมันจะไหลลงหมดเลยเห็นไหมครับมันจะแห้งครับตัวอีกฝั่งหนึ่งครับดูนะครับร material, นี่ครับเห็นไหมครับอีกฝั่งหนึ่งครับต้องเป็นหน้า้นาเลยเห็นไหมครับแต่ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับแห้งเห็นไหมครับฝั่งนี้จะเป็นข้าวแต่ฝั่งนี้แห้งครับเห็นไหมครับแห้งเลยแห้งเลยยังไม่พอครับลูกค้ายังไม่พอครับสําหรับลูกค้านะครับที่เคลือบไว้เสร็จแล้วไม่มีลานจอดรถจอดตากแดดตากฝนนะครับปกติเนี่ยรถที่จอดตากแดดนะสีมันจะซีดแแแลล้้้ววมััันนนจะเเหือองงงตต่ีปกส ดูครับผมขออนุญาตเผาละบบตรนี้เลยครับนี่ครับดูครับร้อนเผาครับร้อนมายันหน้าเลยครับผมนี่ไม่ดีจริงไม่กล้าเผานะครับกัานละกี่้านครับผมนี่ครับนี่ครับเผาให้ดูเป็นครับค่าแบบนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับเรามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับแบนแคร์ครับผมไม่ต้องห่วงครับแค่ฉีดครับนี่ครับแค่ฉีดครับลูกค้าดูนะครับกลับมาเหมือนเดิมแต่สําหรับลูกค้าที่ไม่ได้เคลือบนะครับอย่าหาทานะครับอย่าหาทานะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับเหมือนเดิมครับ ร้อมเงาความใสเหมือนเดิม่ง่ายครับนี่ครับลิตภัณฑ์ตัวเดียวเลย สับผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเลยนะครับคุณภาพสูงเลยนะครับผมนี่ครับเป็นตัวนี้เลยครับอนุญาตแนะนําเลยนะสำหรับใครนะครับผมที่มองหาผลิตภัณฑ์เคลือบสีรถที่คุณภาพสูงนะครับแบรนด์นี้เลยครับแทรนะครับผมการโคตซิงฉีดแล้วก็เช็ดใช้งานง่ายๆครับใช้ได้กับทุกคนครับผมกับทุกสีกับรถทุกรุ่นด้วยนะครับแต่เดียวครับใครที่สนใจครับอย่าลืมนะครับสั่งซื้อกับตัวแทนจากจำหน่ายได้เลยครับจากส่งทั่วประเทศใครที่มองหาเคลือบสีอยู่นะครับอย่าลืมครับตัวนี้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ูความแตกต่างครับฝั่งนึงที่เลือบจะไม่ได้เลือครับในวังแน่นอนครับผมวันนี้ครับก็ขอบคุณมากครับสรับลูกค้าครับที่สละเวลารับชมครับ